ที่จังหวัดสมุทรปราการงานเทศกาลกินเจอิ่มกายสุขใจฉบับไต้หวันกระแสแรงคนมาเที่ยวแน่น นายต่งซื่อฉีรองสำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเปเป็นประธานเปิดงานเทศกาลกินเจอิ่มกายสุขใจฉบับไต้หวันโดยมีดร.วิชัยจันจำรูญประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการดร.บรินดาจางขจรศักดิ์นายกสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทยนายเรืองฤทธิ์ปันเจริญธนกิจผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการพัฒนากีฬาจังหวัดสมุทรปราการประธานชมรมผู้สื่อข่าวธุรกิจการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรปราการรวมถึงแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมเป็นจำนวนมากดร.บรินดาจางขจรศักดิ์นายกสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าโดยก่อนเริ่มในพิธีได้นำนักธุรกิจชาวไต้หวันยืนสงบนิ่งไว้อาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต 24 ตุลา 2568 ชาวไต้หวันทุกคนต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงมีต่อชาวไต้หวันในเมืองไทยอย่างมากก่อนเปิดงานเทศกาลกินเจอิ่มกายสุขใจที่ทางสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-26 ตุลาคม 2568 ณ หอประชุมสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทยณถนนสุขุมวิทอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยมีชาวไต้หวัน มาออกร้านทั้งอาหารคาวหวานรวมถึงของที่ระลึกของใช้มุมถ่ายภาพมากกว่า 200 บูธและบูธศิลปวัฒนธรรมรวมถึงนวัตกรรมใหม่ๆมาจำหน่าย
สวัสดีค่ะ
ให้กับนักท่องเที่ยวและชาวสมุทรปราการได้เลือกช็อปกัน
ฉันดร. ปรินดาจางขจรศักดิ์นะคะนายกสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทยค่ะ
ทั้งนี้ดร. บรินดา จางขจรศักดิ์นายกสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทยได้ออกมาขอบคุณ
วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ มีความสุขนะคะที่เราได้จัดงาน
ร้านค้า และนักท่องเที่ยวที่มาร่วมออกบูธและมาเที่ยวงานทุกคนซึ่งสินค้าบางอย่างที่เมืองไทยหาซื้อไม่ได้
เทศกาลกินเจ อิ่มกายสุขใจนะคะ ใน ธีมที่ว่าชีวิตสีเขียวนะคะ
ต้องหาซื้อที่ประเทศไต้หวันวันนี้ก็มาจัดแสดงภาพรวมถือว่าการจัดงานครั้งนี้
แล้วก็สานใจไทยไต้หวันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ประสบความสำเร็จและปีหน้าจะจัดใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
หน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่มาร่วมสนับสนุนในงานนี้แล้วก็มาร่วมให้เกียรติมาร่วมงานด้วยนะคะก็จะมีมูลนิธิธรรมกิจไพศาลนะคะซึ่งก็ได้เตรียมบุฟเฟ่นะคะกว่า50เมนูนะคะมาเลี้ยงรับรองนะคะให้กับแขกของเรานะคะซึ่งก็สรรสร้าง เมนูทั้งไทยและก็ไต้หวันนะคะมาให้ได้ชิมกันนะคะเพื่อให้ได้อิ่มบุญอิ่มใจกันนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธมหายานนะคะไทฝอซื่อหลิงโจซันนะคะซึ่งก็ได้ท่านเจ้าอาวาสนะคะได้มาร่วมงานกับเราพร้อมกันนี้เรายังมี มูลนิธิของสมาคมอีกวนเต้าแห่งประเทศไทย ซึ่งก็เป็นอนุตตรธรรมนะคะ ซึ่งท่านประธานเฉินก็มาร่วมงานด้วยตนเอง รวมทั้งใต้เทียนกงนะคะมูลนิธิธรรมะ กุศลนะคะ ซึ่งก็มาร่วมงานกับเราหลาย ๆ หน่วยงานต้องขอขอบพระคุณ แล้วก็วันนี้เราก็ได้ น้อมไว้อาลัยนะคะ ให้กับพระพันปีหลวงของพวกเราด้วยร่วมกันนะคะ ด้วย ความเคารพนะคะ แล้วก็ความรักที่มีต่อท่านนะคะ ก็ของชาวไต้หวันก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ ในการที่จะ ทำประโยชน์แล้วก็ทำบุญเพื่อให้กับประเทศไทยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ